สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการอัปโหลดไฟล์นะครับสำหรับ Drug Catalogue นะครับ ในส่วนนี้ผมได้ทำตัว Asset ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลของโปรแกรม OPPP ด้วยนะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับสำหรับไฟล์ที่ดาวน์โหลดจากเว็บผมทำเตรียมไว้แล้วนะครับ ประมาณ 30,000 record นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเข้าโปรแกรมนะครับ เลือก ODBC เลือกการติดตั้ง JHAS อันนี้ผมขอใช้รหัส 05458 นะครับ ในการทดสอบ โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลรหัสยาจาก JHAS ขึ้นมานะครับ ของ 05458 ก็จะมีอยู่ 244 รายการนะครับ ที่ยังไม่แมทนะครับ ที่ยังมีใช้อยู่นะครับ มาในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มค้นหานะครับ ปุ่มค้นหานี่คือเป็นการค้นหาข้อมูลจากเว็บนะครับ ข้อมูลที่ดาวน์โหลดลงมาจากเว็บนะลองดูอันเบนดาโซนนะครับ เนี่ยอันเบนดาโซนนะครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลยานั้นตรงกับข้อมูลของโปรแกรม OPPP นะครับ มันจะมีข้อมูลแสดงออกมานิดเดียวนะครับ ประมาณ 1-3 บรรทัดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้อันเบนดาโซนตัวนี้นะครับถ้าลองใช้ตัวอื่นเนี่ย อันนี้คือไม่มีข้อมูลนะครับ ไม่มีข้อมูลที่ตรงกับโปรแกรม OPPP นะครับ จะได้ประมาณ 33,000 record นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ค้นตามชื่ออย่างนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีชื่อให้เรานะครับ หรือดูจากยาองค์การเภสัชนะครับ ก็ดูได้นะครับ ดูจากชื่อยาที่เป็นขององค์การเภสัชเนี่ยดูได้หมดนะครับ ความแรงนะดูได้นะครับ เมื่อพบยาที่ต้องการแล้วนะครับ ก็คลิกปุ่มใช้นะครับลองคลิกตัวนี้ดูนะครับ ปึ๊บนะครับรายการก็จะถูกดึงขึ้นมานะครับ ตามนี้นะครับ ราคาอย่างเงี้ยก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ บันทึกเสร็จนะครับ ตรงช่องติ๊กนี้ก็จะติ๊กเครื่องหมายถูกให้นะครับ ถ้าเราจะยกเลิกเราก็ติ๊กยกเลิกออกไปนะครับ และอีกปุ่มหนึ่งนะครับในการค้นหาก็คือปุ่ม OPPP นะครับ ปุ่มนี้ก็ดึงข้อมูลมาประมาณแสนกว่า record นะครับ ในส่วนนี้ ในการค้นหาข้อมูลจากโปรแกรม OPPP นะครับ ถ้าเราใช้ Reg Number ค้นจะสะดวกนะครับ จะเป็นข้อมูลจริงนะครับ ที่แสดงขึ้นมานะครับ พิมพ์อย่างเช่น 1A 7 ประมาณนี้นะครับ แล้วกด Enter นะครับ เนี่ย Reg Number ที่เป็นขึ้นต้นด้วย 1A 7 ก็จะแสดงขึ้นมาให้เรานะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกใช้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันตรวจสอบพบว่ารหัส 24 หลักนะครับ ไม่ตรงกับ JHCS นะครับ โปรแกรมจะปรับให้ตรงกับตัวที่เราเลือกนะครับ ปรับใน JHCS เราเลยนะครับก็คลิกโอเคไปนะครับผมลองคลิกโอเคนะครับ เนี่ย อันนี้ข้อมูลไม่มานะครับ เพราะว่าผมยังไม่ทำให้มันเต็มรูปแบบครับ เอาไว้พวกท่านใช้โปรแกรมจริงๆ แล้วผมจะเปิดให้นะครับ อันนี้เป็นสาธิตก่อนนะครับ เมื่อเราดำเนินการเสร็จครบนะครับ เสร็จทุกตัวแล้วนะครับ ก็ส่งออก Excel นะครับ สามแถวที่ส่งออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาเลือกไฟล์ ที่เราจะนำขึ้นไปนะครับ เนี่ยไฟล์นี้นะครับ ก็เปิด Open ข้อมูลก็จะถูกวิ่งขึ้นไปนะครับ ทีนี้สำหรับการตรวจสอบนะครับ ว่าเราบันทึกข้อมูลไปแล้ว ได้ข้อมูลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็มาตรงเมนูเพิ่ม รายการยาใหม่ ออนไลน์นะครับ ให้มาตรงที่รายการยาที่รอตรวจสอบนะครับ แล้วก็คลิกปุ๊บนะ มันจะบันทึกเป็น ตัวนี้นะครับ ตัวรอการนำเข้านะครับ ตัวนี้ก็ตรวจสอบได้นะครับ ก็เข้ามาที่ ตรวจสอบข้อมูลที่นำเข้าเว็บเทียบกับ OPPP นะครับ อันนี้ผมทำตรวจสอบ เบื้องต้นนะครับ ไม่ผิดไม่ถูกอะไรนะครับ เพราะว่าข้อมูลในโปรแกรม OPPP ข้อมูลยาก็ยังไม่ครบนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีบางตัวนะครับที่ตรงกับ OPPP นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ตรงนะครับ ดังนั้นนะครับการใช้โปรแกรมการค้นหานะครับ ผมก็แนะนำอยากจะให้ใช้จากปุ่ม OPPP นะครับเป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะได้ข้อมูล ที่ตรงกับโปรแกรม OPPP นะครับ เวลาเราตรวจสอบคุณภาพแฟ้มนะครับผม เนี่ย ตัว OPPP ถ้าไม่มีรหัส PMT นะครับ โปรแกรมก็ไม่สามารถที่จะนำเข้าได้นะครับ ก็สามารถค้น จากชื่อได้นะครับ เพราะว่าในบางทีรหัส 24 หลักเนี่ย เราเอาที่ไหนมาใส่ก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ค้นจากเลข number นะครับ มันจะตรงนะครับ อย่างเช่นผมทดสอบเอาตัวนี้นะครับที่ไม่ใช่ ยาของมันนะครับ โอเคไป จะทดสอบว่าตัวที่มีรหัสเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้ามันมีรหัสใน PMT นะครับ ข้อมูลจะวิ่งมาเลยนะครับ เราก็กดบันทึกนะครับ ก็จะมีเพียงแค่นี้ครับ สำหรับการใช้โปรแกรม จัดการยา Drug Catalogue ครับ